เป็นขาหมูจากร้านตงไห่เย่หรือว่าขาหมูตงไห่ โหอันนี้อร่อย หน้าต่างของรถบ้านมันเปิดออกมาปุ๊บอย่างนี้โอ้โหแล้วก็เห็นเป็นอ่างเก็บน้ำที่ไปพายเรือมาเมื่อตะกี้โอ้มันไม่ได้อยู่ประเทศไทยเลยนะครับเนี่ยนี่เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยครับผม สวัสดีครับทุกคนเที่ยวไม่ซ้ำทางและผมโจอี้สัปดาห์นี้พามาเที่ยวที่จังหวัดระยองผมอยู่ที่ตำบลพังราชนะครับอำเภอเมืองแกลงที่นี่เนี่ยเรียกว่าบึงดูบัวข้างหลังผมจะมีบัวเต็มไปหมดเลยบนที่ดินกว่า35ไร่นะครับพื้นที่นี้เนี่ยจะมีบัวท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นบัวเพื่อนแล้วก็บัวผันนะครับเขาตั้งใจจะทำที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเพราะว่าจะมีสัตว์น้ำอาศัยอยู่ในที่นี้เต็มไปหมดเลยแล้วก็มีนกทั้งนกน้ำนกเป็ดน้ำนกเหยี่ยวแดงนกอีโก้งโอ้โหมีหลายชนิดเลยครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเขาตั้งใจว่าจะทำเป็นลานกางเต็นท์ให้ทุกคนเนี่ยสามารถมากางเต็นท์พักผ่อนเวลาที่เราตื่นมาเราเห็นบัวในตอนเช้าว้าวมันสดชื่นจริงๆแล้วเราจะไปเดินเล่นถ่ายรูปสุดนู่นเลยมองออกไปไกลสุดลูกหูลูกตาโอ้โห35ไร่ใหญ่จริงๆ แต่หลังจากนี้ครับผมจะพาไปเที่ยวกันต่อที่บ้านเราริมเขื่อนแล้วก็จะไปกินข้าวกันที่ทะเลทาราและจะไปจบท้ายที่สวนเย็นเซ4สถานที่นี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างแต่ตอนนี้เนี่ยผมจะพาไปเดินเล่น ดูบัวที่สวยงามในตอนเช้ามาเลยครับตามมาเลยครับ ที่นี่นะครับจะมีพื้นที่รอบๆเนี่ยประมาณสัก4 กิโลเมตรนะสำหรับคนที่อยากมาเดินเล่นมาวิ่งแล้วก็เอาจักรยานมาปั่นได้จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับสวนสาธารณะเลย4 กิโลเมตรรอบๆนี้คือวิวดีแล้วก็อากาศดีมาก ที่อบต.เขาเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวรอสักประมาณ 8-9 โมงแล้วบัวมันจะบานเต็มที่เดี๋ยวลองสังเกตตอนนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นตุมๆอยู่ถ้าใครอยากมาที่นี่ก็แนะนำสัก 8-9 โมงมาแล้วบัวสวยเลย ทุกคนครับผมโชคดีมากเลยครับที่วันนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้เจอ นกอีโก้งครับอยู่ตรงนั้น ที่นี่เนี่ยคนพื้นที่เขาเล่าว่าเจ้านกอีโก้งจะมักไม่อยู่กันเป็นฝูงจะอยู่แค่ตัวหรือ2ตัววันนี้เรามีโอกาสได้เห็น2ตัวเดี๋ยวไปดูเลยให้ทุกคนได้เห็นแบบไกลๆว่ามันน่ารักขนาดไหน ผมพามาอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่นี่เนี่ยคือบ้านเราริมเขื่อนถือว่าเป็นจุดกลางเต็นท์แล้วก็หลายคนชอบมาแวะพักผ่อนเยี่ยมชมธรรมชาติเพราะว่าจะมีอ่างเก็บน้ำเขาจุกที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ ข้างหลังเนี่ยเขาจะเป็นป่าโหต้นไม้อุดมสมบูรณ์เลยเดี๋ยวผมว่าจะพาไปพายเรือเล่นในอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ก่อนที่จะมาให้ดูว่าเต็นท์ในแต่ละที่ที่ทางที่นี่เนี่ยเขาเตรียมไว้ให้น่ารักขนาดไหนถ้าได้นอนเต็นท์กับบรรยากาศค่ำคืนแบบนี้เนี่ยน่าจะฟินมากๆกับสายที่ชอบธรรมชาติเอาละลุยกันเลยดีกว่าครับผม ไป โอ้ยมันสวยมากนะมันนิ่งมากเลยตรงเนี้ย โอ้เหมือนไม่ได้อยู่ประเทศไทยเลยนะครับเนี่ยนี่เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยครับผม นี่ตอนนี้ผมมาอยู่บนเรือท้องแบนเขาจะมีเรือบริการนะครับก็นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่เนี่ยก็สามารถขอพายเรือในอ่างเก็บน้ำแบบไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะจะมีเรือให้เลือก2แบบเรือลำเล็กกับเรือลำใหญ่ที่เราอยู่ขณะนี้ก็เป็นเรือลำใหญ่พามาดูว่าบรรยากาศภายในอ่างเก็บน้ำเนี่ย ดูน้ำนิ่งๆและข้างหลังเป็นต้นสนเนี่ยมันรู้สึกเหมือนอยู่ต่างประเทศยังไงอย่างนั้นเลยโห ระยองจริงใกล้กรุงเทพมากๆขับรถมาแป๊บเดียวพักกับธรรมชาติโอ้สดชื่นจริงๆ ที่นี่เนี่ยจะมีที่พักทั้งหมด2แบบแบบแรกเนี่ยจะเป็นเต็นท์ค่าเช่า150 บาทต่อคืนแต่ถ้าเป็นรถบ้านที่มีขนาดใหญ่ข้างในเนี่ยก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกรวมถึงห้องน้ำไม่อาบน้ำด้วยก็จะราคา 2,500 บาทต่อคืนแต่ว่าเขาก็จะมีอาหารเช้ารองรับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันไปเลย ว้านี่ครับผมพามานอนในรถบ้านที่บอกว่าคืนละประมาณ 2,500 บาท แต่ว่าก็จะมีข้าวเช้าให้แล้วก็มีหมูกระทะให้ตอนกลางคืนนะ ที่นี่เนี่ยรถบ้านก็จะสามารถนอนได้ประมาณสัก 3 คน เตียงเนี่ยนอน 2 คนแล้วก็จะมีโซฟาที่เป็นเหมือน sofa bed ตรงนี้เนี่ยคือไฮไลท์เลยเพราะว่าหน้าต่างของรถบ้านมันเปิดออกมาปุ๊บอย่างนี้โอ้โหแล้วก็เห็นเป็นอ่างเก็บน้ำที่ไปพายเรือมาเมื่อตะกี้โอ้โหบรรยากาศดีมากแล้วก็รถบ้านนี่ มีแอร์เย็นฉ่ำแล้วก็มีห้องน้ำด้วยสบาย โอ้โหนอกจากเต็นท์รถแล้วก็ยังมีนี่ฮะเป็นกระโจมก็จะเป็นเหมือนเต็นท์ขนาดใหญ่นอนได้ประมาณ4คน 2,300 บาทเท่านั้นต่อคืนจะมีอาหารเช้าเลี้ยงต้อนรับแล้วก็มีหมูกระทะให้ตอนเย็นด้วยนี่ ขนาดใหญ่เลยมีพัดลมด้วยแล้วก็มีไฟใช้โอ้โหสะดวกสบายเดี๋ยวนอนให้ดูว่ามันกว้างขวางขนาดไหน นี่ฮะ กว้างใหญ่มากโอ้โห นี่ กว้างเลยโอ้โหสบาย เที่ยงนี้เนี่ยผมพามากินร้านอาหารที่อยู่ริมทะเลหาดแสงจันทร์นะครับยังอยู่ในจังหวัดระยองที่นี่ชื่อว่าทะเลทาราแต่ว่ามีคนมาคุยกับเราด้วยสวัสดีครับพี่ไก่
สวัสดีครับโจอี้
พี่ไก่เนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะว่าเป็นถึงมือกลองแห่งวง Why Not Seven นะพี่
ครับ
นี่วันนี้เราจะมีเมนูอะไรที่มันแนะนำผมบ้างครับ
<chuckles> ก็ถ้าเป็นเมนูก็จะเริ่มจากซีฟู้ดก่อนเพราะเราอยู่ริมทะเลก็จะเป็นปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว
ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วโอ้โหหอมมากกลิ่นดีมากครับพี่
อ่า <chuckles> ใช่ครับเป็นซีอิ๊วที่เราเลือกมาแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีตัวที่สองก็คือหัวปลาเก๋าต้มเผือก
ครับ โอ้เห็นว่าปลาเก๋านี่ไปทอดก่อนด้วย
อันนี้ก็ ถูกต้องครับ
ก่อนที่เราจะใส่ลงไปต้ม
ใช่แล้วก็เป็นหอยนางรมตัวน้อยๆครับตัวเล็กไม่น้อยมากนะครับก็เรียกว่ายกซดทะเลทารา
ครับ ยกซดก็คือเหมือนเป็นช้อนที่เรายกซดได้เลย
ซัดได้หนึ่งคำอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้คำหนึ่งนี่มีหอยประมาณ 5-6 ตัวเลยพี่โอ้โหเต็มปากนะ
<chuckles> ฟูฟูครับ <chuckles> แล้วก็จะมีไข่หมึกผัดครับผม
ก็จะเป็นปลาหมึกแล้วมีไข่อยู่ข้างใน
ถูกต้องครับแต่อันนี้จะเป็นไข่ล้วนๆนะโจอี้ไข่ล้วนครับไข่ล้วน
ว้าว ไข่ล้วนๆเลยเหรอคือแบบเราคัดแต่ไข่มาผัด
ใช่ครับ
โอ้ สุดยอดมีอะไรครับพี่
<laughs> แล้วก็จะเป็นตัวนี้เราขายดีนะครับ เป็นปลาแดงเคี่ยวซาซิมิครับ
คือเรากินสดๆกันได้เลย
ใช่ครับ แล้วทีนี้เชฟของเราเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ชอบทำอาหารจีน
ครับ
ก็เลยทำร้านอาหารจีนข้างล่างชื่อว่าตงไหเย่
ตงไหเย่
เปิดตั้งแต่9 โมงยันค่ำอะไรเงี้ยแต่นี่คือตัวชูโรงของเราคือขาหมู
ขาหมู
สูตรตงไห่
ว้าว
ทานกับคู่กับ
มันโถ
มันโถ
แล้วก็จะมีผักดองแล้วก็เป็น
ใช่ครับอันนี้เรียกมอยชอยผักดองนี่เรียกมอยชอย
มอยชอย
มอยชอยครับ ผักกาดดองเค็ม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะขอตัวไปลองชิมก่อน
จัดเลยครับ
ขอบคุณมากครับพี่ไก่
ครับยินดีครับยินดีครับ
กินข้าวดีกว่า ไข่ปลาหมึกละลายคือ ของสด ปลาแดงเคี่ยวเราจิ้มเหมือนซาซิมิ เนื้อปลามันหวานปลาสดมาก เป็นขาหมูจากร้านตงไห่เย่หรือว่าขาหมูตงไห่แล้วก็มีมันโถที่ทางร้านเขาทำเอง จิ้มน้ำขาหมูเนี่ย ขาหมูหอมมากโหอันนี้อร่อย อร่อยจริง ไฮไลท์ฮะอันนี้ทารายกสด โหกลิ่นซีฟู้ดดีมาก ร้ายกาจมากคือเขาอะ เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วเอาวาซาบิผสมลงไปด้วยตอนกินเนี่ยผมได้กลิ่นความซ่าของวาซาบิแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มันเผ็ดโดดขึ้นมาแล้วหอยสดมาก อันนี้อร่อยมาก ขอชิมอีกคำ อันนี้เด็ดจริง ดีอ่ะ ถ้าใครที่มาจังหวัดระยองอ่ะ แล้วยังนึกไม่ออกว่าจะไปกินร้านไหนผมก็แนะนำร้านนี้นะทะเลทาราอยู่ตรงหาดแสงจันทร์ยังไงก็ลองมาแวะชิมกันได้แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยผมจะขอไปลุยกินให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันต่อสถานที่สุดท้ายจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวรอดูครับ กินแล้ว ชื่อเมนูยกซดเราก็ต้องลองยกซดดูสักครั้งนะหอยนางรมแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมกับวาซาบิโอ้ แล้วก็โรยด้วยหอมเจียวกรอบๆ เปรี้ยวเผ็ดรสซ่าวาซาบิ สะใจจริงๆเลย โอ้โห สวยมาก อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ตรงข้ามร้านทะเลทาราเนี่ยจะเป็นบริเวณหาดแสงจันทร์นี่ก็เลยพามาเดินเล่นตรงหาด อยากให้ดูว่าน้ำทะเลในช่วงโควิดที่ผ่านมาไม่มีคนมาเที่ยวเยอะทำให้ธรรมชาติได้ฟื้นฟู น้ำก็เลยใสขึ้นกว่าเดิม นี่คือหาดแสงจันทร์จังหวัดระยอง ใครที่ยังไม่เคยมาแนะนำว่าใกล้กรุงเทพนิดเดียวมาแล้วจะติดใจ เอาละเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะพาไปเที่ยวอีกหนึ่งที่จะเป็นที่ไหน เดี๋ยวไปกันเลยครับ เราเดินทางมาถึงสถานที่สุดท้ายแล้วจากตัวเมืองนะครับ ผมพามาที่อำเภอเขาชะเมาที่นี่เนี่ยชื่อว่าสวนเย็นเซ นี่เดี๋ยวเราจะนั่งรถกอล์ฟขึ้นไปบนเนินเขาตรงนั้นนะที่นั่นเนี่ยเล่าให้ฟังว่าจะมีสวนกุหลาบ แถมมีร้านกาแฟเล็กๆน่ารัก เอาไว้ให้จิบชา จิบกาแฟ แล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดินของที่นี่ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยขึ้นรถนี่เลยรถกอล์ฟอ่ะไป โอเคพร้อมแล้วครับ ไปเลยฮะ กระโดดขึ้นมาเลย กระโดดขึ้นมาเลย นี่ผมเดินขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นแบ่งเป็นบุปผาสวรรค์มีทั้งหมด 7 ชั้นนะแล้วก็จะปลูกกุหลาบเนี่ยในแต่ละชั้นวนลงไป อย่างที่เราได้นั่งรถกอล์ฟขึ้นมา ก็จะวนขึ้นมาจนถึงเนินเขา ยอดเขาที่นี่เนี่ยเราจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้น และพระอาทิตย์ตกจะมี 2 ฝั่งนะครับ ด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นเขาย่างแรด ส่วนด้านหลังที่เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันจะเป็นอ่างเก็บน้ำประแส เดี๋ยวจะได้เห็นกันว่าตอนพระอาทิตย์ตกดินของที่นี่สวยขนาดไหน แต่เมื่อก่อนเนี่ย สวนของเขาเนี่ยจะปลูกทุเรียนปลูกเงาะปลูกมังคุดปลูกผลไม้ต่างๆ แต่ว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ได้มีการปรับตัวทำสวนกุหลาบให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยว แล้วก็เอากุหลาบเหล่านี้นี่แหละ มาทำเป็นไซรัปเพื่อใส่ในเครื่องดื่มที่วันนี้เราจะได้ชิมกัน 2 เมนูด้วยร้อนและเย็นแต่ว่าจะเป็นเมนูอะไร แล้ววิวจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างบนไปกัน อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าที่สวนเยนเซเนี่ยเขาจะมีคาเฟ่น่ารักน่ารักที่จะนำกุหลาบเนี่ยมาแปรรูปเป็นเครื่องดื่ม แล้วก็เป็นแยมนี่ก็เลยสั่งมาตรงหน้า นี่คือ กุหลาบเย็นเซไม่ใช่ชานะ แต่ว่าเป็นน้ำกุหลาบ แล้วก็มีกุหลาบยูสุแน่นอนว่าต้องมีส้มยูสุผสมกับกุหลาบและสุดท้ายเลย ก็คือบุปผาแฟนตาซีเดี๋ยวเราจะได้ลองชิมกันแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องลองชิมชากุหลาบดั้งเดิมของที่นี่ก่อน สวยมากคือได้ดูข้างในเนี่ยคือเป็นดอกกุหลาบอัดแน่นไปโอ้แก้วนี้ก็จับไม่ร้อนมือด้วย โอ้หอมกลิ่นกุหลาบมากๆ ชื่นใจคล่องคอมาก คือพี่ตอมเล่าให้ฟังว่ากุหลาบเนี่ยมันก็จะมีสรรพคุณทำให้ผิวพรรณสวย ผิวพรรณดี แล้วก็มีฤทธิ์ ขับถ่ายแบบอ่อนๆ ไม่ต้องห่วง คืออ่อนๆเท่านั้น คนธาตุแข็งนี่ไม่มีปัญหา โหหอมมาก มาลองเครื่องดื่มนี่เครื่องดื่มเย็นกุหลาบเย็นเซมาลองชิมดีกว่าว่าเป็นไง โห คือมันจะมีความเปรี้ยวนิดนึง มีความซ่า โห คือกุหลาบเนี่ยให้รสชาติที่คิดไม่ถึงเลย แต่ว่าเป็นรสชาติที่ดีแล้วก็สดชื่น หอม นี่คือกุหลาบยูสุลองชิมดีกว่า จะคล้ายๆตัวนี้ แต่ว่ามันจะเพิ่มความสดชื่นและกลิ่นของส้มยูสุคือสองแก้วเนี่ยจะเป็นเบสด้วยโซดานะทำให้รู้สึกสดชื่นแล้วแล้วพอมีกุหลาบที่มันทำให้รู้สึกหอมนะเจอส้มยูสุเข้าไป ลงตัวเลย สดชื่น ข้างล่างเนี่ยทั้งหมดทุกแก้วนะก็จะมีเหมือนดอกกุหลาบ ซึ่งพี่ตอมเล่าให้ฟังว่าเขาเอากุหลาบเนี้ยไปเชื่อมก่อน จนมันมีรสชาติหวานแล้วใบพวกนี้ก็สามารถทานได้ด้วยนะ ไม่ต้องห่วงเลย ผมได้กินกุหลาบแล้ว อันนี้เนี่ยอร่อยสดชื่นเลย มาถึงเมนูขนมกันบ้าง นี่อย่างที่เล่าให้ฟังไปว่าเขาได้นำกุหลาบไปทำเป็นแยมกุหลาบนี่ คือครัวซองอ่ะ มันจะมีความหอมเนยและเค็มมันๆนิดๆอ่อนๆอยู่แล้วเนาะแต่พอมาเจอไซรัปของกุหลาบที่มันหอมแล้วหวานเบาๆอร่อยใช้ได้เลย อยากให้ได้ลองไงว่าไซรัปกุหลาบดีกว่าที่คิดเยอะเลย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เอาละหลังจากที่ผมทานขนมและเครื่องดื่มเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำประแสที่พระอาทิตย์กำลังจะค่อยๆคล้อยตัวลงต่ำจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันไป ทริปจังหวัดระยองของผมและเที่ยวไม่ซ้ำทางวันนี้จบลงอย่างสวยงามนะครับผมพามาดูพระอาทิตย์ตกดินที่นี่เลยครับข้างหลังเนี่ยคืออ่างเก็บน้ำประแสสวยงามมากๆแล้วก็พระอาทิตย์กำลังค่อยๆคล้อยตัวลงต่ำวันนี้ผมพาไปเที่ยวมาทั้งวันหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันแต่ไปที่ไหนมาบ้างเล่าให้ฟังอีกสักครั้งครับเมื่อเช้าผมพาไปดูบัวแต่เช้าเลยที่บึงดูบัวสถานที่เที่ยวแห่งใหม่แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติถ้าใครชอบถ่ายรูปผมแนะนำว่าที่นี่ห้ามพลาดเลยและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็พาไปที่บ้านเราริมเขื่อนที่นี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดกลางเต็นท์ที่กำลังฮอตมากสถานที่ใหม่แล้วก็มีเป็นอ่างเก็บน้ำเขาจุกถ้าใครที่ชื่นชอบธรรมชาติแล้วก็อยากไปพักผ่อนหย่อนใจไปนอนเต็นท์ที่นี่เขาก็มีบริการมีทั้งอาหารเช้าและก็หมูกระทะในยามเย็นนะไม่ควรพลาดเลยเพราะว่าจะได้พายเรือเล่นด้วยสนุกเลยแล้วผมก็พาไปกินข้าวกันต่อที่ทะเลทาราที่นี่เนี่ยอาหารทะเลสดๆแต่ว่าสไตล์เนี่ยเขาจะมีความผสมผสานกับอาหารจีนเข้าไปด้วยรับรองว่าว้าวแน่นอนและสถานที่สุดท้ายที่ผมยืนอยู่สวนเย็นเซที่นี่ก็เป็นสวนกุหลาบบนยอดเขาได้ดูพระอาทิตย์ตกดินได้ชิมเครื่องดื่มและอาหารที่แปรรูปมาจากดอกกุหลาบนะอยากให้เพื่อนๆได้ลองมาที่จังหวัดระยองถ้าใครอยากที่จะมาและอยากรู้ว่าวันนี้ค่าใช้จ่ายมาเท่าไหร่ขึ้นมาเลย นี่คือราคาที่วันนี้ใช้ไปถือว่าไม่ได้แพงอย่างที่คิดเราก็ใกล้กรุงเทพมากๆแต่ถ้าอยากติดตามรายการของเราจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ว่าเราพาไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างสแกนเลยครับ QR code ขึ้นมาแล้วจะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทางหรือถ้าสแกนไม่ทันก็ search ใน Facebook ได้ว่าเที่ยวไม่ซ้ำทางเที่ยวทั้งที่ต้องเที่ยวไม่ซ้ำทางนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าผมโจอี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามไม่ดีห้ามพลาดแต่ว่าวันนี้จะขอส่งทุกคนด้วยพระอาทิตย์ยามเย็นไปแล้วครับ ขอขอบคุณบริษัทโกซอฟประเทศไทยจำกัด King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.